ก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมพอพีในช่องพอ Channel อีกตามเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไป Twilight Forest ไปตบไอ้บอส Naga นั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ ผมเนี่ยจะทำโล่เพชรก่อนนั่นเองนะครับ เตรียมเนี่ยครับเดี๋ยวผม craft โล่ไม้ก่อนแล้วกันครับ นี่แล้วก็ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีแท่งไม้หน่อยเอาไม่เหลือหมดละ ฟึบแล้วก็จากนั้นครับก็เอาไม้มาลางไว้ล้อมรอบแบบนี้นะครับ นี่ เรียบร้อยครับ จากนั้นผมจะเอาโล่ไป enchant ครับไหนๆก็จะไปตี Naga แล้วครับ ผมจะทำโล่เพชรเตรียมไว้เลยครับ อันนี้อะไร spike 1 spike 1 unbreaking 3นะผู้ชมครับ รอผมได้ที่ enchant นี้ก่อนนะครับ ไอโต๊ะ enchant เนี่ย ไอโต๊ะเนี่ยครับ ขาดทิ้งแค่ไอเนี่ย Ender มันต้องใช้ blaze powder นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผม ไปนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาเนี่ยค่อยเตรียมไอ้นี่มาเนี่ย ผมว่าจะทำอาวุธซึ่งก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผมพอเพียงในช่องฮอฮอ Channel อีกตามเคยครับ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะไป Nether กันนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไป Nether นะครับ ผมขอทำที่ enchant ก่อนแล้วกันครับทำนะ ซึ่ง
นะครับ
นี่ครับผมมีเตรียม obsidian กับ diamond แล้วก็นี่นะครับ ที่เหลือแค่ต้องทำชั้นวางหนังสือครับ นี่ครับ ชุบ จากนั้นก็ทำ แป๊บหนึ่งนะครับผู้ชมครับ แล้วนะครับเหมือนผมจะ เอ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาต่อเดี๋ยวค่อยช่างมันแล้วกันครับ นี่ครับตอนนี้ผมนอนเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะไปนะครับ ไปบุกโลก Twilight Forest แล้วครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมต้องทำดาบนี้เพิ่มก่อน ทำไม saber แล้วกันครับ saber เพชรครับ โอ้ยเพชรจะหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปขุดเพิ่ม เพชรจะหมดแล้วต้องไปทำเพิ่มแล้ว อุ้ย แล้วก็ไอเนี่ยอะไรนะ อันนั้นผมเอาของนี่ไปเก็บก่อนแล้วจากนั้นตามด้วยเจ้านี่ครับ นี่ ธนูใช้เป็นธนู เหล็กไหมเอ๊ะผมว่าจะทำเป็น ไอ ธนูเพชรเลยดีกว่าครับ แล้วก็นี่เราทำแท่งไม้เพิ่มครับ ใยแมงมุมอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะหรือว่ามันใช้แท่งไม้ เพชร2ก้อน ได้แล้วครับลองโบครับ เดี๋ยวผมทำทอสเพิ่มมันนึงนะครับ โอเคครับ เอ๊ะ เดี๋ยวถ้าผม enchant ธนูเพชรก่อนนะครับ ได้อะไร Power 3 Unbreaking โคตรไม่คุ้มเลย เดี๋ยวเธอเอ้ยลืม enchant Favor เว้ยทำนั่นน่ะเดี๋ยวลืมอีกอย่างชีวิต รอที่ enchanting ในโต๊ะ enchant พิเศษนั่นก่อนแล้วกัน looting 2โอ้โห ของโคตรดีอ่ะดีมากดีสู้กันนะครับโอ้โหชนะแน่นอน ตายก่อนแน่นอน ฟิว โอเคครับมาแล้วครับตอนนี้มาถึงแล้วครับ โอเคผมไม่ได้เอาแบบของอันนี้มา โอ้ยจะไปเจอไอ้โทเวนนั่นอีกโทไอ้สักอย่างตัวม่วงๆเสื้อม่วงนั่นแหละ ว่าเขาจะไปเจอมันนะ ไม่มีบล็อกต่อตัวด้วยเว้ย ตัดไม้แถวนี้ก่อนแล้วกัน ตัดไม้แถวนี้ไปทำเป็นบล็อกต่อตัวก่อนดีกว่าลืมเอามา ลืมเอาหินมา ไอ้ต้นไม้หนานี่โคตรไม่ชอบเห็นแล้วรำคาญตาจริงๆเลยครับ โอเค อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ เจอบอส Naga แล้วครับ โอเค ไหนดูดินี่ไปหาบอส Naga ที่อัปเกรดชุดเกราะมาพร้อมแล้วครับ โอ้ พร้อมลุยแล้ว ไม่มีฟักทองนะครับผู้ชม นะครับตรงนั้นมีฟักทองครับ ไม่ใช่ว่าแบบผมไปแล้วผมกลับบ้านไม่ได้ที่ผมร้องไห้ครับเนี่ย ตรงนั้นแหละ นั่นแหละครับ ตรงนั้นบอส Naga อยู่ครับ โอเคเริ่มเห็นหลอดเลือด เฮ้ย ผมพร้อมแล้ว มา Naga ฉันพร้อมตบแกแล้ว แต่ไม่รู้ทางเข้าอยู่ตรงไหน เอาเถอะ คนฉลาดเขาจะไม่เข้าทางตรงครับ เขาจะเข้าไปซุ่มโจมตีจากทางระยะไกลนั่นเอง อ้าว Naga อยู่นั่น อยู่นั่นนะครับคุณผู้ชม Naga นั่น ไอเวน โอเคครับ Naga ปราบโคตรง่ายมากครับ โดยเพียงแค่ใช้2ดาบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับเนี่ย คือเกาะมันแทบตีไม่เข้าเลยครับผู้ชม มัน drop ไอ้พวกนี้มาด้วยครับ drop พวกไอ้นี่เดี๋ยวผมได้อันนี้มาละ Naga scale เนี่ย นี่ สรุปไอเนี่ยปราบไอ้ Naga ได้ละ อะไรเนี่ย โอ้ ติดบ้านเนี่ยติดบ้านเนี่ย โอ้อะไรเนี่ย อะไรวะ โอเคครับผู้ชมครับ เอาเป็นว่าผมปราบไอ้ Naga ได้แล้วครับ ดี ไม่ต้องทำอะไรมากก็ตบ Naga ได้ละ นี่ครับจะเป็นเครื่องหมายบอกว่าผมเนี่ยสามารถปราบไอ้ Naga ลงได้แล้วครับ แล้วอันนี้ก็ ลองสำรวจโซนอื่นดูหน่อยครับว่าผมจะเจออะไรบ้าง เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันเหมือนมีแบบเขตอะไรอาถรรพ์อะไรก็ไม่รู้ว่าผู้ชม เดี๋ยวผมจะไปดูก่อนนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะกลับบ้านไปก่อนแล้วครับ เอ๊ะ แปลกๆผู้ชมครับ มันเหมือนมีเอฟเฟกต์แปลกๆ particle ดีอุ้ยเหี้ย อีกแล้วเหรอแกอีกแล้วเหรอ โอ้ อุ้ย คือผมไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรครับ แล้วเดี๋ยวกลับไปตัดไปตอนอยู่ที่บ้านแล้วกลับไปตอนที่ผมแบบหา
2,000 years later.
โอเคครับก็กลับไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนจะโดนปลาอาถรรพ์มืดครับ เมื่อกี้หัวใจเกือบไว้ไอ้โถประสาทตัวนั้นมันกวนประสาทอีกแล้วเอ้ย โอเคครับผมว่ากลับไปที่บ้านนี่แหละครับ โอเคกลับมาก็มืดเลยโคตรดี โอเคใน part นี้ผมปราบ Naga ได้ตัวหนึ่งแล้วครับผู้ชมครับ ผมว่าขอปิดคลิปเป็นการแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ